2 JK สวัสดีค่ะ ขอแนะนำให้ชมกับรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะทุกท่าน เป็นรถมือเดียวนะคะ ก็ขวัญใจของเรา ทั้งพ่อค้าทั้งคนหาใช้นะคะ ก็เรียกกันว่าเป็นที่นิยมเลยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ Ford Fiesta คัน 1.6 S เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปปี 2010 เสียงแอดมินไม่สบายนะคะ เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 59,000 บาทค่ะ มีเล่มครบพร้อมโอนได้เลย ภาษี 69 ค่ะ เครื่องเกียร์ปกติดี ช่วงล่างดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ สีสันก็ยังสวยถึงจะมีริ้วรอยกันบ้างนะคะ แต่ก็โดยรวมแล้ว ยังดูดีมีเสน่ห์แบบไม่น่าเกลียดค่ะ เอาไปขับกันได้ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ ขับใช้งานได้ปกติเดินทางไกลได้สบายนะคะ ราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้น Ford Fiesta 4 ประตู ตัวท็อปออโต้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดง พิกัดนัดดูรถแถววัดคลองมะเกลือ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีค่ะ สนใจโทรได้เลยนะคะ โทรเพื่อติดต่อสอบถาม โทรเพื่อนัดดูรถนะคะ ติดต่อผู้ขายค่ะ มีเบอร์โทรใส่ให้ใต้คลิป สนใจรถโทรหาผู้ขายนะคะ แต่ถ้าอยากลงโฆษณาขายรถ ติดต่อแอดมินนะคะ มีลิงก์ไลน์สำหรับการส่งข้อมูลอยู่ใต้คลิปเหมือนกันค่ะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ